สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Football Cafe ครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวในวงการฟุตบอลเยาวชนที่จะ มาไล่เลียงให้ท่านได้ทราบไปด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทางด้านของที่ศักดิ์แอร์นะครับ ถนนบางนาตราดกมเจ็ดนะครับก็ตามข้อมูลนี้เลยครับ ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับสนับสนุน ครับอ้อมๆลับๆให้กับทางผมนะครับก็ขอบคุณอิทธิศักดิ์แอร์มากๆนะครับ มาจั่วหัวครับในรอบ เรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีรายการฟุตบอลเยาวชน ก็คือฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนเมืองไทยมาดามคัพ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็ กว่าสามสิบหกทีมครับเป็นรอบชิงแชมป์ ประเทศนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันว่าทีมที่ชนะเลิศครับก็คือ เป็นทางด้าน นะครับทีมเซลติกบางน้ำเปรี้ยวนะครับโรงเรียนหมอนทองวิทยาคว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับ โดยเอาชนะทางด้านของ สุภาพบุรุษราชพฤกษ์โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ไปอย่างสุดมันครับสองประตูต่อสามนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับ ทีมที่ได้รองชนะเลิศนะครับ อันดับที่สองก็ได้แก่โรงเรียนสวนป่าเขาชะอางจากจังหวัดชลบุรีครับ ก็ชนะทางด้านของโรงเรียนพระแม่มารีสาธรไปนะครับ ในเวลาก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็ตัดสินด้วยโดยจุดโทษนะครับ แล้วก็มีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมครับเป็นทางด้านของภควัฒน์ สัพพโสจากโรงเรียนหมอนทองวิทยา ครับรับทุนการศึกษาไปนะครับ รวมถึงเจษฎาแจ้งสุวรรณครับ ดาวซันโวนะครับ ร่วมกับทางด้านของศิวกรทวาสิโกจากหาดใหญ่วิทยานะครับ และที่สำคัญครับรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมก็ได้แก่อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ จากโรงเรียนหมอนทองวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทั้งหมดทั้งปวงครับ ก็คือหนึ่งรายการฟุตบอลของรุ่นสิบแปดปี ครับเด็กๆเยาวชนที่กำลังจะจบการศึกษาไปใน ปีนี้ครับที่เรียนอยู่ชั้นม หก ก็ดีถือว่าเป็นรายการสุดท้ายครับนอกเหนือจากฟุตบอลชิงแชมป์เจ็ดสีที่ ครับเมื่อปลายปีที่แล้วประมาณเดือนตุลาคมครับที่ทางโรงเรียนกันทรารมก็ได้แชมป์ไปนะครับ สำหรับเมืองไทยมาดามคัพเนี่ย ก็ถือว่า เป็นรายการฟุตบอลเจ็ดคนที่จะเพิ่มเติมเข้ามาในรุ่นของสิบแปดปีที่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่หลายโรงเรียนก็มีความตั้งใจที่จะ มาร่วมแข่งขันทุกๆปีในการเตรียมทีมนะครับ สำหรับความสำเร็จของหมอนทองวิทยาก็ต้องบอกว่า ทีมนี้ถ้าดูชื่อโรงเรียนแล้วก็ ครับเริ่มเห็นชื่อในช่วง ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ เริ่มมีเห็นรายรายชื่อมา โดยเฉพาะถ้าพูดถึงชื่อชั้นโรงเรียนก็อาจจะดูว่าใหม่ครับ แต่ถ้าเจาะลึกไปสิครับ อย่างที่ได้เห็นว่าผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ชื่อของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ ชื่อนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งบรมครูของวงการลูกหนังนะครับขาสั้นเมืองไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นครับผมมั่นใจแล้วว่านับตั้งแต่ ปีนี้เป็นต้นไปครับ เราจะได้เห็นชื่อของโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับภายใต้การคุมคุมทีมของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐครับ นักปั้นนักฟุตบอลเยาวชน มาหลายต่อหลายคนครับ ว่าจะเป็นทางด้านของศาสรัตน์ไหประโคนครับ จากกิจเวชพิลมครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับที่ เป็นทีมชาติอยู่ขณะนี้นะครับ สำหรับอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐนี่ก็นะครับ กว่าที่จะมาอยู่ที่หมอนทองได้นี่ก็ นะครับ อยู่ที่นานที่สุดก็น่าจะเป็นทางด้านของที่สุรศักดิ์มนตรีครับกว่า สิบแปด ปีครับ รวมถึงอยู่ที่ราชบางแก้วก็ประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงวันนี้ครับ หลังจากที่ ประสบความสำเร็จในการพาเซลติกบางน้ำเปรี้ยวหมอนทองวิทยาคว้าแชมป์ เมืองไทยมาดามคัพนะครับ ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ที่ไปที่มาของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของเรือจ้างชื่ออาจารย์สกล ก็ อาจารย์เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีครับก็มีใจรักในกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่ยังยังเยาว์วัยนะครับ และแม้ว่าจะเติบโตในครอบครัวที่มีฐานะยากจนครับแต่อาจารย์สกลก็รับโอกาสเข้าเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นความสนใจในอาชีพผู้สร้างนักฟุตบอลอย่างครูพละนะครับ ตอนที่เทพศิรินทร์ครับอาจารย์ก็มีรุ่นพี่ศิษย์กันก็ เรียนเป็นครูพละอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ก็คอยชักชวนอาจารย์ให้เรียนต่อเป็นครูพละ บอกว่าหุ่นอย่างอาจารย์นะสูงใหญ่แข็งแรงต้องเป็นครูพละครับเรียกว่า <laughs> ให้แนวทางเป็นไอดอลให้เลยนะครับจะคิดให้เลยนะครับ บวกกับตอน เรียนอยู่มัธยมก็อยู่ในสายพละครับ พออาจารย์เขาโดนรุ่นพี่เป่าหูมากก็ เรื่องของการเป็นครูพละก็เลยเป็นความฝันไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ หลังจากจบการศึกษาระดับมัธยมครับอาจารย์ก็ได้สอบเข้าคณะศึกษาศาสตร์เอกพละศึกษาที่มหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒตามเป้าหมายที่ตั้งไว้เป็นผลสำเร็จครับ ด้วยความที่มาจาก ครอบครัวฐานะยากจนทำให้ ระหว่างเรียนระดับ มหาวิทยาลัยอาจารย์สกลก็ต้องทำงานเป็นผู้ตัดสินบ้างเป็นนักฟุตบอลในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับเพื่อที่ส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือจนจบระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ แม้ว่าจะมีความตั้งใจอยากทำงานในสายฟุตบอลครับ แต่หลังจากเรียนจบ เพราะความยากลำบากของชีวิตครับก็ต้องดิ้นรนหาเงินเลี้ยงชีพ ทำให้ อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐก็ยอมทิ้งความฝันครับ เพื่อหางานทำที่มั่นคงกว่านี้ครับ แล้วก็มองไปที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ครับก็ สมัครเป็นพนักงานเดินตั๋วรถไฟนั่นคือ ครับก้าวแรกในการทำงานของอาจารย์สกลครับ ก็ รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ที่ทำงานการรถไฟ ท่านก็เลยมีเมตตารับเข้าทำงานครับ ในช่วงนั้นอาจารย์ก็บอกว่าการที่ทำงานที่รถไฟก็มีชีวิตดีขึ้นครับรายได้ดีนะครับและมั่นคง ก็ทำได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีอาจารย์ก็ยังคิดว่า เราก็อุตส่าห์เรียนเป็นครูพละมานะครับทำไมไม่เอาวิชาความรู้ที่เราไปใช้เกิดประโยชน์ ก็ตัดสินใจว่าจะเป็นครูพละก็เลยลาออกจาก การทำงานที่การรถไฟทันทีครับ หลังจากนั้นอาจารย์สกลเกรียงประเสริฐครับก็ได้สอบบรรจุ เป็นครูตามตั้งใจเอาไว้ครับภายใต้การทำงานกับกรุงเทพมหานคร ก็เริ่มบรรจุเป็นครูครั้งแรกที่โรงเรียนศูนย์รวมน้ำใจเขตคลองเตย และเป็นสถานที่แรกที่ได้เริ่มต้นเส้นทางการเป็นโค้ชฟุตบอล แต่ที่นี่ก็ไม่ยากครับ และก็ไม่ง่าย <laughs> เพราะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย ครับ อาจารย์บอกว่าตอนตัดสินใจจะมาเป็นครูนั้น ตั้งใจแล้วว่าจะทำทีมฟุตบอลด้วยครับ พอมาสอนที่โรงเรียนศูนย์รวมน้ำใจ ปรากฏว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประถมครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ไม่มีงบประมาณครับ นักเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กที่มาจากสลัมคลองเตย แต่ด้วยความอยากจะทำทีมฟุตบอลครับ อาจารย์ใช้เงินเดือนตัวเองเนี่ยครับทำทีม เวลาเงินเดือนออกอาจารย์ก็ไปซื้อพวกเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าฟุตบอลอะไรมาให้เด็ก ครับส่วนหนึ่งก็เอามาจูงใจประมาณว่าเล่นฟุตบอลกับครูเนี่ยจะมีเสื้อมีรองเท้าให้นะเด็กก็มาสมัครกันเยอะครับ พอได้ทำทีมก็พาไปแข่งรายการต่างๆ รายการไหนจัดก็พาไปแข่งหมดนะครับง่ายๆ แต่มันเป็นความลำบากจะบอกว่าพอไปทำสักพักเนี่ยเด็กเริ่มขาดซ้อมขาดเรียนเพราะอยู่ในสลัม สภาพชีวิตเขาไม่ค่อยดี เลยมานั่งคิดอยู่ที่นี่ว่าคงไม่เหมาะตัวเอง ก็เลยตัดสินใจไปสอบบรรจุใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในความที่เป็นคนมีความตั้งใจสูงครับอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐก็สามารถบรรจุเป็นครูระดับมัธยมศึกษา และก็เลือกตัดสินใจไปบรรจุที่โรงเรียนใหญ่ ซึ่งก็เป็นที่ โรงเรียนราชวิบางแก้วนะครับ แถวบางนาตราดนะครับซึ่ง ในความคิดของอาจารย์ก็น่าจะตอบโจทย์ความฝันว่า น่าจะทำได้ครับ แต่ สิ่งที่อนาคตไม่รู้คือว่ามันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่พลาดอย่างหลวงในเวลาช่วงนั้นของตัวเองครับ เพราะว่า ตอนที่ไปอยู่ที่ราชบางแก้วครับอาจารย์บอกว่า แค่อยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างสมุทรปราการก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับ แต่พอ ไปสอน โรงเรียนไม่สนับสนุนเรื่องการทำฟุตบอลครับ และก็ไม่ยอมทำเด็ดขาดครับอาจารย์ก็รู้สึกว่าโอ้โหเสียใจมากๆเลยครับ ตอนนั้นสนามฟุตบอลยังไม่มีนะครับเป็นบ่อเลี้ยงปลา ตกเย็นอาจารย์ก็ไปนั่งมองทุกวันว่าทำไงให้มีสนามฟุตบอลของตัวเองครับ ต้องไปรบกวนผู้ปกครองบริจาคเศษดินเศษปูนมาถมจน เป็นสนามฟุตบอลขึ้นมาทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าจะว่ากว่าสร้างทีมมาได้ก็ล้มลุกคลุกคลานมากเพราะเมื่อก่อนโรงเรียนไม่มีเรื่องของโควต้านักกีฬานะครับ ก็เลยต้องมีเรียกว่า เปิดใจคุยกับผู้บริการโรงเรียนบ่อยมากนะครับ บางครั้งก็ต้องขอ แบบว่า ขอเรื่องของให้ท่านผอ.ได้รับนักฟุตบอลเข้ามาเรียนนะครับ สุดท้ายที่นักเด็กนักเรียนที่รับเข้าเป็นนักกีฬามาก็ต้องดูแลทุกอย่างเองครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ เด็กครับก็ต้องรับผิดชอบเองหมดเลยครับไม่เกี่ยวกับทางโรงเรียนนะครับ เด็กก็ต้องพาเด็กมานอนด้วยที่ห้องพักครูวันเสาร์อาทิตย์ครับต้องพาเด็กไปทำงานเป็นกรรมการครับ แล้วก็เรียกว่าไปรับจ็อบพิเศษครับ เด็กเป็นไลน์แมนบ้างเพื่อหาเงินมาเลี้ยงเด็กครับ ซื้อกับข้าวบ้างซื้อข้าวของเครื่องใช้บ้างลำบากอยู่เหมือนกันครับทำอยู่ประมาณ สี่ห้า ปีครับ แล้วก็ ความพยายามของอาจารย์ก็ไม่สูญเปล่าครับเพราะว่าได้สร้างชื่อเสียงในฟุตบอลนักเรียนขาสั้นอย่างรวดเร็วครับพร้อมกับชื่อเสียงของโรงเรียนลาดบางแก้ว ทำให้รับรับการสนับสนุนจากทั้งโรงเรียนและผู้ปกครองครับเริ่มมีการก่อตั้ง โครงการกีฬาของโรงเรียนรวมถึงได้รับการสนับสนุนด้วยเงินทุน ก็สามารถที่สร้างหอพักนักกีฬาได้ภายหลังนะครับ ที่ทุกอย่างก็ไปได้สวยครับที่ โรงเรียนวันนี้ที่อาจารย์ได้ก่อตั้งครับ อาจารย์สกลก็ต้องเจอกับคลื่นลูกใหม่ที่ ทำให้ความฝันทั้งหมดที่สร้างมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย ถูกพังทลายลงครับ ก็เมื่อถูกคำสั่ง ให้ย้ายในแบบเร่งด่วน ซึ่งปัญหาตอนนั้นก็จำว่า โรงเรียนได้ทำงบอาจารย์สนามฟุตบอล ประมาณสิบห้าล้านบาทนะครับ แล้วก็ มีปัญหาเรื่องการใช้งบนะครับทำให้พออาจารย์ทราบนี้ก็ไม่ยอมครับก็เป็นเรื่องราวที่ต้องขอคำอธิบายครับ หลังจากนั้นอาจารย์สกลจึงได้ ออกมาจาก โรงเรียนลาดบางแก้วครับ และก็เหมือนโชคชะตาก็ลิขิตเอาไว้ครับทำให้อาจารย์สกลได้มีการทำงานต่อที่ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีย่านดินแดงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พร้อมกับจิตใจที่สิ้นหวังและมอดไหม้ถึงกับตั้งปณิธานในใจว่าจะไม่ทำฟุตบอลในชาตินี้ครับ และที่นั่นเองครับก็ทำให้เกิดกำเนิดนักรบสีน้ำเงินครับ Blue Army ครับ แต่ว่าตอนนั้นเสียใจมากทั้งที่พยายามทำดีให้กับโรงเรียนมาตลอดครับแต่กลับมาเจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกท้อแท้ครับ นะครับก็เลยคิดว่าจะ พอแล้วกับฟุตบอลครับอาจจะขอย้ายไปอยู่ โรงเรียนหญิงล้วนเพื่อจะได้ไม่ต้องเจอฟุตบอลอีก <laughs> ฟังตอนนี้ก็แหมถ้าถึงวันนั้นเรื่องจริงนี่เราก็ต้องบอกว่าโอ้โหเสียดายน่าดูครับ แต่ใครจะเชื่อครับว่า สุดท้ายแล้วครับโชคชะตาก็ทำให้อาจารย์ได้พบกับ ท่านผู้อำนวยการธำรงแพนิมิตรครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีสมัยนั้นก็ท่านก็มีความฝันที่อยากทำฟุตบอลโรงเรียน ท่านก็เลยมาพูดจาปราศัยกับอาจารย์สกลครับจน แหมเรียกว่านานใช้เวลานานหลายเดือนเลยครับกว่าอาจารย์สกลจะเปลี่ยนใจแล้วก็ แล้วก็คุยกันอย่างเปิดอกครับสุดท้ายก็เลยทำให้อาจารย์สกลต้องตัดสินใจกลืนมาตัวเองครับกลับมาทำฟุตบอลอีกครั้งนึงครับ แต่ความยากลำบากอุปสรรคของการทำฟุตบอลที่สุรศักดิ์มนตรีก็ เหมือนเดิมครับ เพราะที่นี่ไม่มีอะไรเกี่ยวฟุตบอลเลยครับไม่มีสนามฟุตบอลไม่มีทีมฟุตบอลครับ แล้วก็จะไปดึงเอานัก ฟุตบอลเก่าจากโรงเรียนเก่าเลยมาก็ไม่ได้เพราะโดนสั่งห้าม ทุกอย่างต้องถูกเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับ และที่ แห่งนี้ครับก็เป็นจุดเริ่มต้น ครับโดยเฉพาะสนามฟุตบอลที่ทำทุกวันนี้ก็เมื่อก่อนเป็นที่จอดรถครับเป็นป่า เป็นกองดินที่ขุดกัน มาจากการทำอุโมงค์ดินแดงครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะมานั่งนึกตรงนี้ว่าจะทำทีมฟุตบอลได้อย่างไรครับ ครับซึ่งเหตุการณ์มันก็แทบจะเหมือนกับตอนที่อยู่ที่โรงเรียนลาดบางแก้วเหมือนเดิมครับ แต่ว่าโชคดีที่ท่านผู้ว่าการทำรงท่านอยากทำทีมฟุตบอล ท่านก็ไปขอทุนจากหน่วยงานภาครัฐเพื่อมาสร้างสนามฟุตบอลครับ เรียกว่าแรกๆได้มาจากการเคหะสี่ล้านกองสลากอีกสามล้านรวมเป็นเจ็ดล้านครับไปสร้างสนามฟุตบอลหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มโครงการกีฬา ของโรงเรียนครับเริ่มการสร้างนักฟุตบอล แล้วก็มีสื่อมาขอสัมภาษณ์ครับอาจารย์ก็ตอนนั้นบอกว่าขอเวลาสามปีทำให้สุรศักดิ์มนตรีเป็น ทีมเรียนฟุตบอลขาสั้นชั้นนำของประเทศให้ได้นะครับ คำพูดของอาจารย์ในวันนั้นก็ไม่ได้เกินเลยครับพอหลังจากนั้นก็ Blue Army ครับก้าวขึ้นมาเขย่าวงการฟุตบอลนักเรียนครับประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายนับเป็นถ้วนถึงปัจจุบันครับ และก็แต่ละถ้วยแต่ละแชมป์นั้น ประดับตู้โชว์โรงเรียนครับไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะ โรงเรียนนั้นขาดงบประมาณสนับสนุนครับ ถ้าเทียบกับโรงเรียนชื่อดังหลายแห่งครับถือว่า ขาดต้นทุนที่ดีนะครับ ความพร้อมที่ มีอยู่เนี่ยเรียกว่า ไม่มีครับหลังคาก็ เป็น ไม่มีเป็นโดมที่กันฝนครับช่วงหน้าฝนนี่ตกหนักนี่จะซ้อมไม่ได้ กับข้าวกับปลาก็ต้องออกเงินซื้อเองครับทุกเช้าหกโมงอาจารย์ต้องไปตลาดซื้อข้าวมาเตรียมให้เด็กนักบอลนะครับ ครับในโรงเรียนใหญ่ที่มีชื่อเสียงนักบอลเขานอนห้องแอร์ครับอาหารการกินดีครับชนะฟุตบอลทีก็กินเลี้ยงอิ่มสบายครับแต่ที่สุรศักดิ์มนตรีนี่บอกว่าโอ้โหลำบากกว่านั้นเยอะครับ อาจารย์ต้องดูแลเองทั้งหมดครับสปอนเซอร์ก็ไม่มี กว่าจะหาได้แต่ละทีเลือดตาแทบกระเด็นครับ ทำ ลงมานี่ก็ต้องประกอบอาหารเลี้ยงกันเองครับ ครับบอลชนะก็พาไปเลี้ยงกันเองหมดครับเพราะนั้น เด็กที่เข้ามาเป็นนักบอลที่นี่ก็ไม่ใช่ผู้ที่เด็กเก่งครับ เด็กพรสวรรค์นะครับเพราะว่าเด็กพรสวรรค์ไปโรงเรียนใหญ่ๆกันหมดนะครับ ก็ ถ้าพอคัดไม่ติดมาก็มาที่สุรศักดิ์มนตรีครับ แต่ในที่สุดครับสิ่งหนึ่งที่ ทำให้วันนี้ ครับ สุรศักดิ์มนตรีมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ก็คือความพยายามที่จะเอาชนะพรสวรรค์ครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีนักเรียนที่มี ทักษะฝีเท้าที่ดีครับ แต่สำหรับอาจารย์นี่ไม่เคยว่าเป็นปัญหาครับในการที่จะ สร้างทีมฟุตบอลนักเรียนครับ เพราะ บางสิ่งที่สำคัญกับพรสวรรค์ก็คือครับ ความพยายามนะครับครับเวลาที่อาจารย์จะรับเด็กเข้ามาเป็นนักบอลที่สุรศักดิ์มนตรีเนี่ย สิ่งที่อาจารย์จะดูคือมีใจเป็นนักสู้หรือเปล่าครับมีความสามารถสามารถ ความพยายามความอดทนแค่ไหนครับ คุณสมบัติแค่นี้เป็นข้อสำคัญในการฟุตบอลที่ดี ครับถึงจะเป็นนักฟุตบอลที่ไม่ได้มีพรสวรรค์นะแต่ถ้าใจสู้ไม่ยอมแพ้ครับ อย่างว่าพร้อมรับเข้าทีม ก็เด็กคนนี้จะเก่งกว่าเด็กที่มีพรสวรรค์แต่ใจไม่สู้เยอะครับ เพราะฉะนั้นครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์สกลเองก็จะได้เห็นที่ได้เอ่ยชื่อมาตอนต้นนะครับว่า แต่ละคนก็ประสบความสำเร็จครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ ครับยัง เป็นสโมสรอาชีพ หลายคนนะครับ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ เรียกว่าผมเอานะครับข้อมูลประวัติของอาจารย์ที่ ได้ให้นะครับสัมภาษณ์กับทางด้านของนะครับ สื่อ ฟุตบอลอย่าง เมนสแตนนะครับ ที่ได้ให้สัมภาษณ์ ไปเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เมื่อ สี่ ปีที่แล้วครับ อย่างที่บอกปัจจุบันนี้ก็อาจารย์หลังจากที่ นะครับออกจาก เกษียณอายุจากที่สุรศักดิ์มนตรีครับ ก็ไปทำที่โรงเรียนประชานุเคราะห์ สี่สิบหก ที่ชัยนาทนะครับ ก็ทำได้ไม่นานแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับมีอุปสรรคหลากหลายครับ อาจารย์ก็เรียกว่า มีทางด้านของ นะครับ ผู้ชักจูง <laughs> มาจากชัยนาทก็ มาสู่หมอนทองวิทยาเซลติกบางน้ำเปรี้ยวแห่งนี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นนะครับของ อาจารย์สกล โดยที่ในการคุมทีมครั้งแรกก็น่าจะเป็นเรื่องฟุตบอลเจ็ดสีปี ครับปีหกห้านะครับ ก็เข้ามาเริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับอาจารย์สกลนะครับ เพราะฉะนั้นนับแต่นี้ไปครับผมก็มั่นใจแล้วว่า เราจะได้ยินชื่อหมอนทองเข้าไปสู่ รายการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเราครับ อย่างต่อเนื่อง เฉกเช่นเดียวกับ สุรศักดิ์มนตรีที่ผ่านมาหรือราชวัลแก้วที่ผ่านมาที่อาจารย์ได้คุมมานะครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวผมแล้วก็ แม้ว่าอาจารย์จะเกษียณอายุแล้วนะครับ <laughs> ก็ยังไม่รู้ว่าอาจารย์ จะหยุดทำบอลเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่า <laughs> ทุกทีมครับที่ว่าได้มาแข่งกับ ทีมที่อาจารย์สกลคุมเนี่ยผมว่า มันได้เห็นอะไรหลากหลายอย่าง แล้วก็เรียกได้ว่าชื่อชั้นก็ดีนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าแหมยังมันจะแข่งนี่ก็บางทีเด็กบางคนนี่ก็ใจฝ่อเลยนะฮะ <laughs> ด้วยความที่อึดถึกทนครับของการเป็นนักฟุตบอล ของภายใต้การคุมทีมของอาจารย์สกลเนี่ย นะครับ ที่สำคัญนะครับจะเห็นเป็นบุคลิกที่เป็นส่วนตัวของอาจารย์ทุกครั้งครับก็คืออยู่ข้างสนามก็จะใส่หมวกแก๊ปนี่นะฮะ แล้วก็ อาจารย์เป็นคนที่ดุมากนะครับผมว่าดุจนบางครั้งเนี่ย แหม หลายๆคนนี่ถ้า เด็กๆที่ ที่บอกว่ากลัวพ่อกลัวแม่เนี่ยเจออาจารย์สกลดุนี่ดุกลัวมากกว่ากลัวพ่อกลัวแม่อีกนะครับ <laughs> ที่ผมเห็นสัมผัสมานะครับ แล้วก็ในวันนั้นครับผมได้มีโอกาสที่ไปถ่ายรูปคู่กับอาจารย์นะครับก็ ถือว่าเป็นให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็ถือว่านี่คือ บรมครู นะครับของ ลูกหนังขาสั้นบอลไทย ซึ่งจริงแล้วในความคิดของผมเนี่ยผมก็ยัง อยากให้อาจารย์ได้เข้าไปทำงาน ในส่วนของ นะครับสมาคมฟุตบอลในส่วนที่พัฒนาเยาวชนนะครับเพราะว่าด้วย การทำงานที่เห็น ทุ่มเทมาตลอดเกือบสามสิบปีจนกระทั่งอาจารย์เกษียณมาแล้วก็ยังมาทำต่อเนี่ยผมมองว่า แนวทางฟุตบอลเยาวชนมันมี บุคลากรของเมืองไทยเราที่สามารถที่จะ มาช่วยพัฒนากันได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็ หลากหลายคนที่มีความสามารถแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปทำงานตรงนั้น เนี่ยครับคือสิ่งที่นะครับถ้าเรามีโอกาสได้เห็น สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคใหม่นะครับ ก็อยากให้แยกในส่วนของ ในส่วนฟุตบอลนะครับ หลัก ทีมชาติก็ดีสโมสรก็ดีครับแบ่งเป็นส่วนๆในการดูแลรวมถึงฟุตบอลเยาวชนก็ ขอให้มีส่วน หน่วยงานแบ่งหน่วยงานออกมาเข้ามาดูแลกำกับ เป็นรูปธรรมเพื่อที่จะให้บุคลากร ในวงการฟุตบอลที่เรียกว่า เพาะบ่มครับ หน่อแก้วครับช้างเผือกต่างๆนะครับ ของวงการฟุตบอลเยาวชนเราเนี่ย ได้ไปทิศทางเดียวกันแล้วก็พัฒนาอย่างเป็นระบบ ก็จะทำให้ นี่คือทรัพยากรที่เป็นต้นทุนที่จะ เอาไปเติมเอาไปสร้าง ทีมชาติไทยไปสร้าง นักฟุตบอลสโมสรต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ฟุตบอลคาเฟ่ก็เรียกว่ามาไล่เรียงกันนะครับเป็นข่าว ครับแล้วก็ถ้ามี ข่าวประชาสัมพันธ์อะไรก็สามารถที่จะทักทายผมมาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับชมมาฟังกดไลค์กดแชร์รวมถึงได้พูดจาถือว่าขอให้เป็นสื่อสื่อหนึ่งที่จะ ได้ช่วยกันพัฒนาฟุตบอลเยาวชนไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกหัวใจครับที่ อยู่ด้วยกันนะครับวันนี้ผมขอบคุณครับแหมเรียกว่า จาก เพจนะครับ เล็กๆนะครับวันนี้มีคนติดตามกว่า ห้าพัน คนครับ ซึ่งก็ พุ่งทะยานไป มากขึ้นทุกๆวันนะครับต้องขอบคุณจากใจจริงๆครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสผมก็จะไปไลฟ์สดหรือว่าไปถ่ายบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลของน้องเยาวชน ที่น่าสนใจนะครับ ให้ท่านได้ชมแล้วก็ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็กราบลาท่านแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ